สวัสดีครับ สถานีต้มแซ่บมาแล้วครับผม วันนี้เราจะมาแจกสูตรต้มยำไข่ปลานะครับผม สูตรไหนไม่รู้ครับถ้ามาดูที่สถานีต้มแซ่บรับรองขายดีตลอดนะครับ สูตรนี้ทำจริงขายจริงครับ ไปดูกันเลย พอน้ำเดือดนะครับ เราก็เอาไข่ปลาลงไปเลยนะครับ ไข่ปลานี่5 โลนะครับผม นี่ ไปเลยครับผม สูตรนี้เป็นสูตรที่ร้านขายจริงๆนะครับ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้สูตรของสถานีต้มแซ่บก็ติดตามดูครับผม อันนี้ขายจริงที่ร้านเรานะครับ เรามาปรุงรสกันครับผม บอกแล้วนะครับว่า ของเรานี่ ไข่ปลา5 โลนะครับ เราจะใช้เกลือ2 ถุงครึ่งของเนี่ย ถุงละ50 กรัม ใส่ไปเลยครับผม นี่ เกลือถุง50 กรัม นี่เลย ครับ ตามด้วย รสดี 3 ช้อนโต๊ะ นะครับผม ผงนัวนะครับ เราจะใช้ตามของเนื้อสัตว์นะครับ เรา โลหนึ่งก็ ต่อช้อนหนึ่ง ครับ อันนี้5 โลนะครับ ของไข่ปลาเราก็จะใส่5 ช้อนนะครับ น้ำตาลทรายปกติก็ประมาณ โลหนึ่งก็ประมาณ1 ช้อนชานะครับ อันนี้4-5 โลแล้วก็ใส่ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะครับผม ก็ตามด้วย น้ำมะนาว1 กระบวยนะครับ1 กระบวย1 ถ้วยของเนี่ยถ้วยตวง1 ถ้วยตวง ตามมาด้วย พริกจินดาปั่นนะครับ ก็กะ แล้วว่าชอบเผ็ดหรือว่าเคยใส่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ผมใส่ประมาณสัก เกือบ20 เม็ดนะครับโขลกไม่ต้องละเอียดมาก พริกทอดนะครับ ประมาณ20 เม็ดบี้พอแตกนะครับ อย่าให้มันละเอียดมากนะครับบี้พอมันแตกๆหักๆนะครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ปล่อยให้เดือดนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันครับ หลังจากที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับ มาดูที่ว่ามัน สุกเรียบร้อยแล้วครับ มาการจักอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีตัวที่มันแดงๆอยู่แสดงว่า ได้ที่แล้วครับผม จากนั้นเราก็เตรียม ต้นหอมผักชีชีฝรั่งนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ใบกะเพรา สูตรของเราใส่ใบกะเพราครับ ใส่ไปเลยครับผม เนี่ยรอให้เดือดสักพักก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เป็นว่าเรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำไข่ปลา <coughs> วาย